สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับมาเจอกันอีก อี พี ที่สองนะครับหรือว่าคลิปที่สองครับเรามารีวิวเจ้าเดก้าของเสียนัดกันนะครับว่าของแต่งรายละเอียดเครื่องอะไรสเปคเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่กระบะสูงเท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้ผมให้พรีเซนเตอร์เป็นพี่อุ้ยแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห หล่อเลยวันนี้อะวันนี้ก็ทำไมถึงเอาพี่อุ้ยมารีวิวเพราะหนึ่งเจ้าของรถนะครับเสียนัดเขาไม่ว่างซึ่งวันนี้เขามีการแข่งบอลเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับพี่อุ้ยครับเริ่มจากกันชนยื่นย้ำหมุนเลยคันนี้
กันชนนี่ทำมาจากช่างกุ้งครับ
ช่างกุ้ง
ใช่
อือหือสวยงามมากนะกันชนผมบอกเลยว่าคือสุดๆนะครับราวไฟล่ะ
ครับผม ราวไฟก็จะเป็นของพี่ดุล
พี่อดุลสวยงามนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดทรงมาหล่อทุกอย่างลงตัวเป๊ะนะครับอันนี้เขาใช้วิ่งอะไรครับเสียนัดเขาใช้วิ่งอะไร
เขาใช้วิ่งขยะของหลวงเนี่ย
ของหลวงนะครับเดี๋ยวเราขยับมาฝั่งทางรถฝั่งนี้ก็ได้จะได้ล้มๆหน่อยวันนี้ก็รบกวนอ่ะพี่อุ้ยนะครับมาจากอ่าหน้างานเลยนะคือเขาเรียกอะไรล่ะสละเวลาให้ริบสายมันคือโคตรโคตรแบบเกรงใจพี่เขาเลยแต่ก็พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรยินดี
ใช่ ไม่เป็นไร
โอเคครับช่วงล่าง
ช่วงล่างรู้สึกจะเป็นของเดิมหมดมากับเดก้าเลย
มากับเดก้าเลยนะครับแต่ว่าฝาครอบนี้จะเป็นของยูดี
ใช่ ฝาครอบอยู่ดี
ช่วงล่างเป็นด้านหลังเป็นแปดน็อต
แปดน็อตหมด
แปดน็อตหมดเลยหน้าหลังกระบะยาวเท่าไหร่พี่คันนี้
ใช่ กระบะยาวสี่เมตรยี่
กระบะยาวสี่เมตรยี่นะครับท่านผู้ชมนะเสาสูงอ่าเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
เหมือนกันจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยแล้วก็มีเปิดฝาข้าง
ใช่
นะครับเปิดฝาข้างได้เพื่ออ่าเวลาติดลมนู่นนี่นั่น
นี่เขาวิ่งเขาวิ่งอันนี้อยู่
อ่านี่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 พี่อุ้ยบอกว่า
ขยะหลวง
นี่นี่นี่ ไปอ่าวิ่งงานของเขานะครับอืมเขาจะวิ่งอยู่ในโซนอ่ากรุงเทพ
ในกรุงเทพอย่างเดียวเลย
กรุงเทพอย่างเดียวเลยตรงนี้ผมบอกเลยว่าหล่อๆเลยนะ
ใช่
ไม่มีเก่าด้วยเคย บรรทุกดินไหมคันนี้
เคยครับ
เคย
แต่ไม่ค่อยบ่อย
แต่ไม่ค่อยบ่อย แล้วหวอล่ะหวอเนี่ยรู้สึกว่าเขาติดมาทั้งหมดหกตัวเลยนะ
หกตัวครับ
ซ้ายอ่าซ้ายสามขวา
ซ้ายสามขวาสาม
ขวาสามนะ
ส่วนโครงหลังคาก็เป็นของอดุล แก๊ปก็เป็นของช่างช่างแจ็ค
อืม อ๋ออ่ะ
แก๊ปซิ่ง
อันนี้ผมบอกเลยว่าหมวกแก๊ปเนี่ยร้านนี้เขากำลังมานะ
ครับผม
ช่างอ่าแจ็คแก๊ปซิ่ง
ช่างแจ็คแก๊ปซิ่ง
นะครับ
พยางนี่ก็จะเป็นของพี่อดุล
ใครอยากได้ครับ ที่รุนหมดเลย
ครับผม
ระบบท่อไอเสียเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นของอ่าอะไรนะร้านอะไรที่อยู่ไอ
ฮะ ฮะชลบุรี
ฮะชลบุรี
ใช่
ร้านดังซะด้วย ผมต้องบอกเลยนะยุ้ยคันนี้คือสีแบบลงตัวมากเลย สีเข้ากับบ้านมอเจริญดีเลย
ใช่กลมกลืน
อันนี้คือทีมงานเดียวกันไหม
ก็เขารู้จักกัน
เขารู้จักกัน
ใช่
แต่คันนี้จะวิ่งงานหลวง
ใช่เขางานหลวงไม่ค่อยได้เข้าวิ่งงานดินเท่าไหร่
อืม ถามหน่อย ถ้าเป็นงานหลวงนี่เงินมันมันดีไหม
น่าดีเห็นเห็นนัดว่าน่าได้ใช่มีงานทุกวัน
ดีนะ เพราะว่ามันก็ต้องมีงานทุกวัน อื
อย่างสมมุติ
ม
น้ำจะท่วมกรุงเทพเขาเร่งเอาขยะที่คลองออกเงี้ย
อืมงานมันก็ต้องมีทุกวัน
มันงานมันก็จะเยอะ ช่วงฝนตกอ่ะใช่
อ่ะบังฝุ่น
อย่างน้อยเที่ยวหนึ่งก็น่าจะมีพันสองพัน
อู้เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่
ครับบังฝุ่นไม่ยื่นมากนะครับกำลังดีกำลังหล่อกำลังสวยนะครับ อ่ะ ถัดมาชมภายในครับ ภายในผมบอกเลยว่า
ภายใน
ฝั่งนี้น่าจะล็อกพี่
อ่ะล็อกซะด้วย
<laughs> อ่ะ เอามาเปิดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ภายในคือสุดๆนะครับ เบาะของอะไร
บอเลกเลกโล
โอ้โห เบาะ
เสียนัทก็จัดมา
เสียนัดเขาจัดเบาะเล็กคาโลมาเลยครับ
ใช่
คือสุดจัดอะท่านผู้ชม เราพูดถึงนะครับ ผมบอกเลยว่า ภายในของเขาสุดจริงๆนะพี่อุ้ยนะ
ใช่ครับ
โคตรหล่อเลยนะ ภายในแบบเบาะแต่งด้วย เบาะโหลดมีสปริงเบาะด้วยนะครับ
แล้วก็มีประตูญี่ปุ่นสองข้าง
ประตูญี่ปุ่น
ใช่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับ
อืมเขาจะโชว์น่องเนาะ
ใช่
เขาจะโชว์น่องแบบนี้
การส่งการศาสตร์ของเดิมและญี่ปุ่น
คือรถคันนี้เป็นเก่านอกญี่ปุ่นใช่ไหม
คือซื้อแต่ประตูมาใส่ซ้ายฝา
อ๋อมาอาบน้ำทาแป้งใหม่โคตรหล่อเลยครับ
เปลี่ยนเป็นกระจกไฟฟ้าใช่
ผมบอกให้กระเช้า โอ้โห
กระชงกระเช้า
ลงตัวเลยทีเดียว นะครับ ใครอยากได้แนวแต่งเดก้าสายอ่ะภาคกลางนะครับ ผมบอกเลยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ ใช่ไหมพี่อุ้ย
ใช่ครับ กำลังดี
วันนี้ ตอนแรกผมว่าจะไปบ้านพี่อุ้ยด้วยนะ เวลาไม่พอนะครับ จะไปไอ
เดี๋ยววันหลังค่อยไป
ไปเอาคันเหลืองนะ
มันเป็นมันเป็นตำนานไปแล้ว
มัน ตำนานโอ้โหนี่แหละ เอฟ ซี อยากดูตำนานของพี่อุ้ยนี่แหละนะครับ เห็นแชร์กันเยอะมากบอกว่าน่าจะคันเหลืองอยู่หน้าโน่นนี่นั่นนะครับคันนั้นแรงนะบอกง่าย นะครับ โอ้โหตัวนี้เครื่อง
เครื่องเป็น หก เอช เอช สองร้อยสิบ
หก หก เอช เอช
เอช เอช สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ
ใช่
เทอร์โบด้วยใช่ไหม
ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีเทอร์โบ
เอ็น เอ ตัวนี้
เป็นตัวนี้เป็นอ่าปั๊มสายนะ
ใช่ครับปั๊มสาย
สวยงามเลยทีเดียวครับอ๋อหอย ไม่มีอะไรผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบหล่อสีงามลงตัวนะครับ เป็นสีเขียวมุกทองเหมือนกัน
ใช่
นะครับ ตอนแรกเจ้าของรถเขาบอกว่าจะให้ผมไปถ่าย insert ที่พระรามสามเวลาเขาวิ่งกลับบ้านเนาะ
อืมใช่
อ่าทีนี้ ผมอะเป็นรถเก๋ง ซึ่งมันจะไปวิ่งตามกันอะ
อืมใช่
ผมขับแล้วมันไม่มีคนถ่ายไง อ่ามันก็เลยทำไม่ได้เราก็ต้องเลยจอดแบบนี้
มันทำยาก
ทำยากนะครับ ผมบอกเลยว่าวิวพระรามสามนี่คือหล่อมากๆนะครับเขาจะวิ่งกลับบ้านเขานะครับ คือตอนเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเอารถเพราะว่าเดี๋ยวเขาอ่าแข่งบอลเสร็จเขาก็มา
เดี๋ยวเขาก็มาเอาครับ
นะครับแคสซีนี่เป็นของเดิม
ของเดิมหมดเลยครับ
เดก้า
ใช่
อันนี้ สำนักไหนเนี่ยมีสำนักไหม
เอ่อต่อกระบะที่โคราช
อ๋อเออเออคันนี้ผมได้ยินเขาพูดอยู่ต่อกระบะที่โคราช
ใช่ใช่
แต่แต่ผมจำไม่ได้ว่าอ่าต่อที่โคราชนี่เป็นของอู่ไหน
เอ่อ จำลองอาจารย์จำลอง
อ๋อเป็นของอาจารย์จำลอง
ใช่ครับ
นะครับโคราชก็จะมีหลายอู่เหมือนกัน
ใช่มีหลายอู่
นะครับหลักๆเลยที่กำลังโด่งดังตอนนี้ก็จะเป็นอ่าช่างบิ๊ก
อืมใช่ช่างบิ๊กสวย
ช่างช่างบิ๊กกระบะเขาจะหล่อๆหน่อยนะครับแต่อาจารย์จำลองเนี่ยเขาคือกระบะทรงนี้ผมว่ามันเป็นกระบะทรงอ่าสามมิตร
อืม ใช่ทรงสามมิตรเลย
หล่อเหมือนกันนะครับ ท่อ นี่ท่อแฝดหกนะครับซ้ายสามขวาสามเหมือนกันนะครับทีเด็ดของอ่าเสียนัดเลยไฟท้ายจากญี่ปุ่นครับ ไฟท้ายเนี่ย
ส่วนไฟท้ายนี่ผมทำเองกรอบ
กรอบทำเองเลย
ใช่พวกกรอบเหล็กพวกอะไรเนี่ย
คือถ้าทำอย่างนี้คือแข็งแรงนะ
ผมขึ้นไว้ใช่
มันมันจะติดกับไอตัวแคสซีเลย
ใช่ใช่
คือแข็งแรงมากๆนะครับบังฝุ่นเป็นอ่าท้องช้างหล่อๆงามๆอ่ะท่านผู้ชมขัดเงาเงามาให้ผมรีวิวซะด้วยนะครับฝาท้ายเป็นเน้นเป็น
แน่น อิตาลี
เขียวขาวแดง
อิตาลี
อิตาลี
เสียนั้นก็บอกต้องท้ายอิตาลี
ต้องท้ายอิตาลีอย่างเดียว นะครับ วันนี้พี่อุ้ยผมมาทรงหล่อด้วยนะครับออกจากแมคโครมา เข้าหกล้อนะครับออกจากหกล้อมารีวิวงานให้ผมนะครับคือสุด
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างนะ ต่อไปต้องทำเพจเลยนะพี่อุ้ยนะ
โอ้โหยังไม่ถนัดเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่รู้จะถ่ายอะไรดี
<laughs> ก็ถ่ายรถตัวเองอะถ่ายทีมงานเนี่ยหมอเจริญดีผมบอกเลยว่า ดังไกลแน่นอนนะครับเพราะว่าขนาดนี้ก็ยัง ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ คือสุดนะครับ
เสียนั้นเขาบอกอธิษฐานก่อนแซง
อะไรนะ
อธิษฐานก่อนแซงเขาบอก
นี่เหรอ อธิษฐานก่อนแซงนี่ โอ้โหคำคมเยอะเหลือเกินนะครับก็ ต้องขอขอบคุณเสียนัทนะครับที่ยอมเสียสละนะครับรถคันนี้หยุดงานไปหนึ่งวันเท่ากับรายได้ไป
ใช่
หนึ่งหมื่น บาท นะครับเพื่อมาให้โอลิฟสายมันได้ถ่ายให้ เอฟ ซี คันนี้ได้ดูเพราะว่า เอฟ ซี คันนี้รอมานานมากนะครับสำหรับเจ้าเด็กก้าเขียวคันนี้ ผมบอกเลยว่า
เออ
วิ่งในกรุงเทพมีคันนี้คันเดียวด้วย นะครับวิ่งงานหลวง อือหือ คือ
ส่วนล้อหลังก็เป็นล้อญี่ปุ่น
ล้อญี่ปุ่น
ใช่
กระทะชุบนะ
เป็นกระทะมีเนียมเลย
เอ้ยกระทะมีเนียมเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ยจริงด้วยครับท่านผู้ชมเป็นกระทะมีเนียมนะครับครอบเลดอือหืออันนี้เป็นแปดน็อต อ่าขนาดยางของเขาจะเป็นยางยางพับ
สิบเอ็ดอาร์
สิบเอ็ด อาร์
เออสองเก้าห้า สองเก้าห้าแหละ
เออ
ประมาณเบอร์เดียวกับ สิบเอ็ด อาร์
คล้ายๆกับเบอร์เดียวกับ สิบเอ็ด อาร์ นะครับ ถังเก็บเครื่องมือก็จะเป็นถังอ่าเก็บเครื่องมือจากญี่ปุ่นนะครับเก่านอกญี่ปุ่นเขาเอามาติดนะครับ
อืม
อืมระบบเบรกนะครับ ตอนนี้ยังเป็นของเดิมอยู่
ใช่
นะครับแต่อนาคตผมบอกเลยเลยว่า
เป็นของเดิม คงไม่เดิม
คงไม่เดิมแน่นอนน่าจะไปไล่กันนะครับ น่าจะไปไล่เบรกมา โอ้ไฟถอยดวงใหญ่มาก สว่างจ้าเลยทีเดียวนะครับ ไฟราวข้างมีแค่สองสองราว
ใช่ครับ
อ่ะมีแค่สองสองเบ้า
แล้วก็ไฟใต้ท้องแค่นั้น
ไฟใต้ท้องด้วย
ใช่
สุดจัดเว้ยคันนี้ท่อดังไหม
นิดนึง
นิดนึง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
นิดนึง นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ให้ชมให้ชมเสียงท่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้พี่อุ้ยเบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่ะพี่อุ้ยนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่านะครับ เจ้าตัวเจ้าของรถคือเสียนัทเนี่ย เขาไม่ว่างที่จะมาเขาไปติดแข่งบอลนะครับ ส่วนตัวโอลิฟเนี่ยมานอนรอที่บ้านมอเจริญดีประมาณสามชั่วโมงนะครับ เพื่อรอพี่อุ้ยมามาหาเพราะว่าพี่อุ้ยก็ติดงานเหมือนกันติดขับแมคโครใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืมตักดิน
ตักดิน
อ๋อนึกว่าเคลียร์ลิงนะครับอ่ะโอเคครับพี่อุ้ยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ